เจ็ด
เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
เจ็ดศูนย์
ศูนย์
นั่นโหลดอยู่
หกเจ็ดเจ็ดห้า
มา
ไป
เคยว่าแมงมวย
หึ
กีตรงมากกำลังหิว
ที่พึ่งกด
เยี่ยมบ่น้อ
ตาเจ้ามาอยู่ ตาเจ้าว่า
เดี๋ยวเอาตัวอื่นนะเหลี่ยมไหมเนี่ย อืมคนยัง
กูไม่เคยเรียนเพลง
อืม เดี๋ยวกูเอามวยมานี่เอามีมา
โห กูแพ้มึงอยู่ที่อะไรเงี้ย
โลตันอาตินดับ เล่นแรงบ่อยตัวนี้แหละได้ดาว
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ได้ดาวคอนง่ายตัวนี้ กับโจ๊กเกอร์อะ
แล้วกูสูงมึง
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
<laughs> นี่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เก็บเลือดได้เลยใครเป็นเจ้าของที่อ่ะ <laughs> เอาดิ เนี่ยไม่แหละ กูกูยึดเว้ยเลือดไม่ให้เว้ย
แต่ละคน
มาดิสัตว์
<laughs> เอาดิ
ไม่หมด
นี่เอาดิงัด
อันนี้ไม่ใช่
เอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับ
นี่ <laughs> ไล่ตัวเนี้ย
เอาดิครับ
จุกนี่เปิดบาท <laughs> เอาดิ
ไม่สู้อ่ะ ไม่สู้เนี่ย
こっちだよ。
อ้าวอะไรครับน่ะอะไรครับน่ะอะไรครับน่ะ
ตีบอล แต่ก็เลือดเยอะอยู่
อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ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 อะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับ
จะเรียนเหรอ โดนยึดเว้ย
เบิ่งน้ำพีดีกว่า
เออมามาเบิ้งน้ำกันเลยไหม
อันแน่อันแน่
เบิ่งลำแบบนั้น
อันแน่อันแน่ เออแตกแตกแตก
You have defeated an enemy.
เกือบ
เขายึดบ้านเขาบอกบอกว่าลงฝัน
เปิดเกินได้ปู
たまには寄り道も楽しいよね。
อันนี้
新しい発見があって。
หมัดเดียวจอดเกือบนะ
มึงนั่งก่อน ขาตอนขาตอน
อ้าวเจ็บ
อุ้ยปิงอะวะ ปิงปิง
โอ้ย อุ้ยเหี้ย
นี่ เอ้า
ควยอะไรอ่ะควยอะไรอ่ะ
เอา
โอ้ย
นี่นัดเดียว
เจ็บปะ
นี่โดนในคาบ้านอันนี้
โอ้ เจ็บปะ
เธออย่าขึ้นเข้าได้หนีเด้อ เธอเธออย่าขึ้นเข้าได้หนีเด้อ
ฮะ
เบิ่งเลยเบิ่งเลย แพมเบิ่งเลย เธอเธออย่าขึ้นเข้าได้หนีเด้อ
ตาย
ถามว่าปักป้าบอกเลยไปตัว
คือว่ามันเป็นอะไร
こっちだよ。
แล้วหัวตอนไหนไอ้ปามจะหัวบอก
อะไร
เจ้า
หัวยัง
เอาแพมหัวทาหัวเจ้า
คือว่า
หอมเก็บแล้วเลยเอาแพม
โอ้ย
ไปแพมแพม
หัวเรา ชื้อลูกปืนมาพอดี เดี๋ยวจะงัดเข้าไปในป้อมมันนี่ดูแล้ว ยึดเลย เลือดเต็ม แผนของอาร์ตนะฮะ
เอาอะไรมีแผนแล้วอะไรมีแผนอะไรมีแผน
เอาดิ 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 <laughs> แต่งัดเข้าบ้านนะ เออ
หอดกลาง
แน่น
อืม ดียังวะ แตกแตกใส่นี้แตกแตก
นี่
ไม่ไหวไม่ไหว ของตามไม่ใช่เหรอ
อันนี้ป้อมเล็กก็แตกนะ เล่นกันก่อนของครบหมดแหละ
ป้อมเล็กแตกป้อมใหญ่แตกเลยนะเว้ย
ใช่หนึ่งหนึ่งเนาะ เลือดมันเยอะแตกมาก
こっちだよ。
เอาแบบของครบอะ นั่นนั่นจอเขาป้อม
เฮ้ยโดน
รู้นะแต่ว่าเขาป้อมมารู้นะ รู้นะ นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาวะ พลิกด้วยเอา
อื้อหือเฮียแล้ว เฮียแล้ว เฮ้ยอย่ากลับดิ มาแล้วเฮีย
เออ อันติไม่มีวะ เดือดเว้ย นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นเฮ้ยเอาวะเกือบ
บอมช่วยเฉยเฮีย
少し手加減した方が良かったかな。
หัวของตามเยอะแล้วนี่เฮีย ไม่ปล่อยให้ชาร์จดาวหน่อยว่าของจะได้เท่ากัน นี่มันก็จบยากเด้ ยินหน่อยไปใส่ลอตเตอรี่นอนวะ ของตามเนี่ย
ชิดดาว
อ้าวอะไรครับน่ะอะไรครับน่ะ
ว้าวว้าวเอาดี ดูก่อน มาทำ
อ้าว มาดิครับ มาดิครับ
เสร็จอย่างเดียว
มาดิครับ
たまには寄り道も楽しいよね。
มาดิ
新しい発見があって。
มาดิ โอ้ย มาดิ
save ก่อน save ก่อน
มาดิครับ มาดิครับ
มาได้ละ
โอ้ยเฮ้ย มาดิครับ
เออ
โอ้ไม่เท่าไหร่ว่ะ
<laughs> ไม่ได้อะไรห้าหนึ่ง ดูอะไรออก
โอ้ของมังกันตายเอามาใหม่
ฮะ
ของมังกันตายเอามาใหม่
แพ้มอกมาแม่
น้ำแข็งเหรอ
เออ
อันนี้มันได้ใช้อยู่
มันโกงเกินของป้องกันตายอ่ะ
มันคือสูตรไง
แล้วโกงนี่ความป้องกันตายเฮีย
ออกได้ ออกเลย
เอาโดน
มีฮิว มีฮิว มาละ
เออคือว่า
เอา
เสียวมาอยู่บ่บ่เมื่อไงดอกคันบ่ตาย
เออ
こっちだよ。
โดน
เสียมะ
โดน
ขี้ข้านให้เผา
เอ้า
เฮ้ยจะว่าโอ้ย
กินซะก่อนเนี่ยอย่าบอกเป็นไร
ไม่ใช่ต้อยเลยเนี่ยนะเฮ้ยโอ้ยขอโทษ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 
เอ้ย
You have defeated an enemy.
จอกเบิดเบิ่งเชื่องของหัวกระจอกแห้งหนีในป่าหุ่น
เอาเป็นแผนเนาะ
たまには寄り道も楽しいよね。
เขาเรียกควัดไอ้เหี้ยไม่ใช่แผนเบิดกันนี่นี่แหละลี่ซุ่มนี่นี่แหละขากูได้ตัวเดียวดื้อ
新しい発見があって。
มาตอนนี้พร้อมแล้ว หายไปไหนเพื่อน
You have defeated an enemy.
มาหน้าพ่อ
มานาพอมานาเส้นขาวต้องยิงให้โดน ยังไม่ตีให้คลิปตีกัน
こっちだよ。
จะป้าเลยสิเบิ่งนาง
ขายมันแม่ขายที่หละที่ละ
สิเบิ่งนาง
เอาบักหามันคือมันแสดงบอก
เจ้า
たまには寄り道も楽しいよね。新しい発見があって。
เอาอะไรอะเห็นนะ
เกิดจริงไหม นี่ตั้งสเต็ป
เสียงดังเลยเนาะ
มาใช้แต่ skill สองไหมเฮีย
ฮะ
เอามันถึงมันเฮียใช้แต่ skill สอง
skill สอง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
นี่สเต็ปเป็นไง ห้ามกลับ skill สองห้ามกลับ
เอาดีเอาดีโอ้ย
เอาดิ
โอ้
ห้ามกลับ
มาดิ
ห้ามกลับ
มาดิมาดิ โอ้ยเฮีย เฮียแล้วกู เฮียแล้วเฮียแล้ว เฮียแล้วกูเฮียแล้ว
เดี๋ยวมันจะเอาเลือดอะเฮ้ย
เอาไม่เอาดิเอาดิ
กันไว้อะ นั่นนั่นนั่นเหลี่ยมวะ
เอามันเป็นสูตรเออมึงยังบอกเลย
เหลี่ยมไป
เสียงดังเลยเนาะเสียงดังไรเบิ่งหนังอยู่
จมไร
บ่รู้เรื่อง กินแน่
บัว
บอ
กินแล้ว
บอกิน
กินแล้ว
กินเลยกินเลย ทางให้ใจแห้งไร อืมบักอันใจ
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อะไรน้อง อะไรน้อง โอ้ย เอา โอ้โห
เดิน
แบบเซย
จบจบไปเถอะขี้เกียจเล่นแล้ว
เออ
เฮ้กูชนะดีกว่ามึงกดยอมแพ้ไป กดยอมแพ้ไป
อะไรวะ
君には寄り道も
เอากูทำ stack อยู่
อะไรวะ
楽しいよね。
กูทำ stack ชนะอยู่
新しい発見があって。
กูเล่นแต่มวยได้กูทำ stack ให้มันชนะ กูจะแคปลง story ไปยอมแพ้ไปเร็ว
ไม่เว้ย
เอาไอ้เหี้ย
เร็วๆเอาไว้เลยค่ะ
อะไร
ฮะ
เออไปยอมแพ้ไป
อัดคลิปอยู่
ไอคลิปเลย
อัดคลิปนี่แหละเห็นไหมเนี่ย
ไม่รู้อาชีพบอกแล้ว
ถ่ายนี่ก็ได้อัดเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปถ่ายได้เลยมันเหมือนกัน
มันไม่ได้
ไม่ได้
เอาไอ้เหี้ย มันแพ้ชนะแพ้ชนะมันไม่ชนะต่อเนื่องไง แพ้มไปใส่เฮ้ย แพม แพม แพม